โอ้ยเปา่าแห้งเหรอไฮจะเป็นลมแล้วมันร้อนอยู่รอก่อนรอก่อนจะกินแนหะ้งมันหอ,อนอยู่ถ่าก่อนแป๊บหนึ่งเอากินนะเป่าเป่า<บ>เป่าเอาแก้วใช่ไหมเอาแก้วจ้ะเอามาำเย็นน้ำตุ่มแก้วแก้วเอาน้ำเย็นให้บ่อกิน Nám giêng lò? Dạ Em phải vô chín đi nè Ủa hẹn nói điều nè Ừ Âu nè Âu chưa <laughs> ở Âu dơ dơ lời Một chút đi Mèn Một đi lại, phô, phô แซ่บอ่ฮะมาดายิ้ยนนยยมยิ้มหน่อยมาดาเฮ็ดเฮ็ดนิ้วโป้แบบนี้นะเยี่ยมหน่อยอันหนึ่งสองยิ้มงอกขึ้นงอกนิ้วโป้ขึ้น,นแบบนี้ไหมยิ้มเลยเอาหนึ่งสองเอาโอ้ยผูใ้ใดไพาเฮ็ดห้ามเฮ็ดแบบนี้งอกนิก้วโป้แบบนี้เนี่ย ได้ได้แบบนี้ก็ได้เฮ็ดกดไลค์หน่อยกดไลค์แบบนี้ไม่ไ<ห>ใช่<ห>แบบนี้แบบนี้บบน,นี่แม่นี่แม่ยุกย้กโป้ขึ้นแบบนี้เออยยิ้มเอ้โอเคกินได้เลยเป่ากันเด้อมันห่อนอเอลาเหบัวใสนกระาถากระถาถให้มันถือพัดลมพอเปิดพัดลมใส่ให้เราเย็นมัน ย oui. er ้มก็นเย็นย้อมก็นเย็นหากคนเสียบคนน่ะปั๊บปิดแต่เสียบเท้ยวไมันซอบหันไปกินให้หมดนะ มันจะแซ่บเท่าไ่าของพ่อก็มีชีเ่เป็นยูบอตะเกียบเนี่ยฮะเพียดบ่บ่เพียดบ่เพียดแต่แต่มันจะเสียบบ่ ก็จะแซ่บเยอะกินนั้นหมดเด้อน้ำอะไรนะี่ยน้ำเนี่ยน,น้ำเปล่าน,น้ำส้มเด้ ขี้เป็นบ่ขี้เป็นบ่ขี้เป็นนี้เป็นยังไงเดี๋ยวถ้ามันยินก่อนก็กินก็นได้อโอ้ยม,ามา่าๆมันบูดแล้วบ่มันก็เหมียนแท้ฝา,ากกดไลค์ให้น้องมาดาด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องอริยามาดาด้วยนะครับปิดคลิปก่อนนะบ๊าย เอาพ่อที่กินเขาแล้วเอาพ่อหิวแล้วอเอาพ่อใครอยากเลยเนาะเบอร์ของพ่อเพราะท่านไม่กินอยู่อยากกินน้ำมะดาแล้วอโอเคไหม,อมเอาคือหือดเลยเอามือยืดนะแบบใด็กอ่ะกะกะเอามาวางตรงนี้ง่ายกล่องกินมาเสียบไป นี่เวยกล้องน,นะน่ะอยากได้มะอยู่ตรงนี้อะ่ะกินเนยบรรนะกินเลยะนะเลยหรอแมนจะดีเหรอดีดิฝากกดไลค์ให้น้องมาดาด้วยนะครับค่ะช่องอะไรนะช่องอริยามาดาค่ะช่องอริยามาดาเหรอปิดคลิปก่อนนะครับครับ